จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มีอยู่ว่า เอาผมไปซักเอาผมไปซัก ปะเอาผมไปซักและ มานั่งมานั่งขี้ <laughs> นั่งอึนั่งอึแล้วก็ดูตัวเองเป็นแกตลอดว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบแล้วถ้าวันที่มกราคมสามสิบเอ็ดวันอีกสิบเอ็ดวันจะซื้อ แมวแล้วเออแกฉันจะบอกให้เช็ดตัวแมวไปสามตัวสำลีหมดไปเกือบครึ่งห่อ เช็ดหูเช็ดค่อยๆเช็ดเช็ดเช็ดทีละพื้นทีละเอเคอร์ทีละเอเคอร์เอเคอร์ <laughs> มันเอเคอร์ไม่รู้ดูดู พอดีเราอยากได้หรือปะ เราจะซื้อหมอน เราได้ตังค์เราจะซื้อหมอนแพงเว้ย อันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอันนี้ของเซเว่นนะหมอนหนุงยางพาราบดรองรับน้ำหนักต้นคอเออหนึ่งแถมหนึ่งนะ ให้แม่ได้หนึ่งอะใช่ปะล่ะ ต้องให้เดี๋ยวเนี้ย ต้องให้ ไม่ให้ใช้สองอันเลยดีกว่า เดี๋ยวละขี้งกก็ใช่ดิ ขี้งกเหี้ยอะไร เฮ้ย ต้องพ่นปากมันนะมันชอบเลียตัวมันเองอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าไม่เช็ดนะนี่นี่เช็ดหมดเลยนะ เช็ดขาเช็ดหูเช็ดทีละที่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 เช็ดเช็ดแล้วก็เอาไอ้นั่นนะน้ำยาคนปากนะ แล้วก็เราเอาคีเลอีทาหัวมันทาหัวมันเวลาหอมจะได้เป็นสิวเว้ย นี่อะไรแก นี่แล้วพอดีฉันไปดูกระทะใช่ป่ะเป็นหมูกัน เป็นหมูกระทะแบบแบบเป็นกระทะแบบดีๆเลยนะที่เดที่เดอะมอลล์ท่าพระเออพูดดังๆเนี่ยนะนอนแล้วนะนอนแล้ว ตีสามเนี่ยนะ แล้วแบบว่าพอดีมันเป็นแบบว่าเป็นกระทะหมูกระทะแบบดีอะเล็กแต่มันแบบหน้ามันไม่ค่อยกว้างแต่แต่ของมันไม่กระดุกกระเดงก็โอเคกว่า ใช่ปะล่ะว่าจะซื้อสามร้อยห้าสิบเก้า เท่าไหร่สักอย่างเท่าไหร่สักอย่าง แต่ทีนี้ฉันมานั่งดูฉันมานั่งดูพวกนี้ใช่ไหมฉันมานั่งดู ฉันมานั่งดูเตา มีเตาไฟฟ้าหม้อสุกี้เวลาไปเที่ยวทะเลใช่ปะก็ไม่ได้ไปไหนแต่ว่าเอ้ยอยากทำกับข้าวอ่ะแต่ว่าโอ๊ย จะทำกับข้าวแล้วยังไงต่อ เตาแก๊สมีสองเตา เตาเล็กไอ้แก๊สมีสองอันมีสองถังอะมีหัวมีอะไรหมดเลยนะมีแก๊สบินก็เพิ่งซื้อมาใหม่แก๊สใหญ่แล้วก็แล้วก็แก๊สเล็กใช่ปะใช่ แล้วฉันจะทำกับข้าวฉันเลยคิดว่าเอองั้นฉันซื้อกระทะดีกว่า กระทะแบบแบบ แบบที่เคลือบเทฟลอนไอ้ดำๆเคลือบข้างนอกแล้วก็ชั้นวาง ชั้นวางจานดีป่ะกับแก้วน้ำแต่ฉันติดไม่เป็นให้น้ำมันติดดิ ฉันว่าฉันจะจะซื้อ หัวกรองน้ำ ไม่รู้ อันนี้ก็มีที่เลื่อนด้วยนะ ที่เลื่อนที่เลื่อนก็ดีที่เลื่อนที่เลื่อน ที่เลื่อนแก๊สอะซื้ออันนี้กับเดอะมอลล์ไหนจะแพงกว่าเซเว่นก็เดินไปเอาแค่นี้เอง ดีปะ ดี เออฉันจะซื้อเว้ยฉันว่าฉันจะหากระทะแบบดีๆแบบแบบดีๆสักใบเขาจะว่าทำไปทำกับข้าวกินฉันว่าดีกว่าแม่ฉันคิดนะ กระทะแม่มันล้างยากถ้าถ้าฉันซื้อกระทะดีๆฉันจะล้างง่ายกว่าหมายถึงว่ากระทะที่เป็นเทฟลอนใหญ่ๆนะ ดีปะ ดูกระทะเทฟลอนก่อน ดูกระทะเทฟลอนก่อนจริงๆน่าจะมีแคตตาล็อกไฟดีอะไรอย่างงี้ใช่ปะ น่าสนใจกว่านะเพราะเราไม่ต้องซื้อแล้วมันแบบมันเปลืองไฟเสียไฟใช่ไหมล่ะเดี๋ยวน้าด่าเรื่องของเรื่องนี่นะ แต่ถ้าเราได้ตังค์สิ้นเดือนเราจะซื้อนี่ จะซื้อกระทะ <coughs> กระทะ ที่ใส่นั่นน่ะเลื่อนเลื่อนนั่นน่ะเลื่อนถังแก๊สดีปะ ไม่เอา เออดีเอาถ้าตั้งตั้งปิกนิกให้เลื่อนได้นะ เออแกทำไมนี่ออกมาดิ เตาไอเนี่ย ใส่ได้เหรอวะที่แบบว่าเลื่อนเตาถ่านอะเลื่อนแบบว่าชั้นวางเตาถ่านได้อะฉันฉันจะซื้อกระทะหมูกระทะด้วย อยากได้ <laughs> ก็อยากได้อะกินน้อยลงอะดิ ไม่รู้กันแม่รู้ไม่มี ดูดิเขาเรียกเขาเขาเรียกเลยเพราะว่าเราแต่เรากลัวเขาเรียกแล้วมันมีแบคทีเรียแล้วไปโดนที่เราล้างแล้วใช่ป่ะเราก็เลยพ่นปากเราแกว่าฉันคิดถูกไหม